สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะเดินทางไปดูงานนะครับที่ อำเภอสะบ้าย้อยนะครับสงขลา เดี๋ยวก็จะเริ่มเดินทางนะครับไปดูงานใหม่นะครับไปรับงานไว้ใหม่ ก็จะถ่ายข้างทางไปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับจากยะลาไป สะบ้าย้อยนะครับ อันนี้บ้านเนียงนะครับบ้านเนียง เดี๋ยวก็จะเข้าสู่อำเภอยะหานะครับ ใครไม่เคยมา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ดูเส้นทางไปนะครับดูทางหนีทีไล่ให้ดี <laughs> เข้าสู่อำเภอกาบังนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะไปสะบ้าย้อยครับสะบ้าย้อยยังไม่ถึง สะบ้าย้อยอยู่ดักข้างหน้านะครับ สะบ้าย้อยเนี่ยเป็นอำเภอของ เป็นอีกหนึ่งอำเภอของจังหวัดสงขลานะครับ
ถ้าบอกว่า จังหวัดหาดใหญ่
เนี่ยครับถ้าจะเข้ากาบังก็ไปทางนู้นเลย โกเหฮูนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวนี้ความเจริญก็จะมา ทั่วไปหมดเลยนะครับ ความเจริญมาเศรษฐกิจมา เศรษฐกิจไม่ดีตังก็ไม่มี
เมื่อวานก็ตรงนี้วันนี้ก็ตรงนี้เหรอ
เจอด่านพี่ตำรวจพอดีนะครับท่านผู้ชม ถึงเรียกว่าเดี๋ยวเลยซะละ
เอาแบบนี้
เนินไหนวะ มีไหมอะ
นะ
ถึงแล้วท่านผู้ช
มันบางนะพอมันถึงนี่แล้ว
ม ที่ทำงานใหม่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ กี่ล้านไม่รู้หลังนี้
อืม
ถึงแล้วครับท่านผู้ชม ถึงแล้วถึงแล้ว บรรยากาศอยู่ กลางป่ายางเลยครับกลางสวนยาง นี่ครับ